สวัสดีครับในผมสักครู่นะครับไม่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งไม่จะมา reaction Danmachi หรือมันผิดอะไรไงถ้าพบรักในดันเจี้ยนในซีซั่นที่2 EP ที่4หรือตอนที่4นั่นนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดู ก็จะเป็นการที่ เหมือนแบบว่าอาจจะ มีการตกลง war game นะว่าแบบจะเป็นฝั่งบุกฝั่งตั้งรับอะไรประมาณนี้ ซึ่งฝั่งเบลจะเป็นฝั่งบุกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เหมือนตอนเนี้ยทางแฟมิเลียเราแบบจะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นทางการแล้วคือลิลลี่ <coughs> แล้วคิดว่าจะมีอีก2คนที่คิดว่าอาจจะมาช่วยคือเวฟกับ ทาคุมิหรือทาคิมิใช่ป่ะผู้หญิงคนนั้นที่ใส่ชุดสี ม่วงที่เป็นซามูไร อาจจะมีรอนอีกคนหนึ่งที่แบบเข้ามาช่วยเราแล้วก็อาจจะมีริวอีกคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นผู้ช่วยเสริมในเกมนี้อะไรอย่างนี้นะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมนะคนดูก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปดูนะครับผม โอเคถ้ามาที่นี่หมดแสดงว่าแบบทุกคนอยู่ในแฟมิเลียนี่ละ ยกเว้นริวนะเพราะริวเป็นผู้ช่วยเสริมใช่ปะ
来た。帰ってきましたよ。
มา
ただいま帰りました、神様。
おかえり、ベル君。
行きましょう。
โอเค
僕たちのウォーゲームへ。
มึงไม่ up status ซะหน่อยเหรอวะเพื่อน <laughs> มา war game
じゃあ気をつけていくんだよ、ベル君。
はい、神様。
先に行ったみんなにも伝えてくれ。僕は君たちが凱旋してくるのをここで待ってるって。
โอเค
わかりました。行ってきます。
มึงบุกไปโดยการขี่รถม้าอย่างงี้เหรอ
おい、あんたリトルルーキーか？
あ、はい。
そうか、ウォーゲーム応援してるぜ。
โอ้เหรอ
頑張れよ、負けんな。
ครับผม
ありがとうございます。
ベルさん、
シルさん、危ないですよ。
อ๋อ อันตรายจริง
これは。
คืออะไรอ่ะ เครื่องรางเหรอจ๊ะ
ある冒険者の方から
อ๋อ
譲ってもらったお守りで。
โอ้ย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 
シルさん。
頑張ってください。私、お弁当作って待ってます。
はい。
ครับผมได้เลย
勝とう。勝って帰ってこよう。絶対に。
籠城して敵を待つだけとはつまらないゲームだ。
ตอนนี้เริ่มเกมแล้วใช่ปะ
城が落とされる。
โอ้
カサンドラ、また夢の話？うちらが負けるって言いたいわけ？
ถ้าหล่อนทำนายแม่นนี่ต่อจากนี้ไปหล่อนพูดเลยผมจะเชื่อหมดเลยนะ
ヒュアキントスが無事なら勝ち。その間に敵対象を倒しても勝ち。こんな条件で負けるはずないでしょ。
でもお願いだから信じて、ダフネちゃん。
それで最後よ、城門を閉めて。
ダメ、あれを入れてしまったら。
สิ่งนั้นคือสิ่งไหนเข้ามา
おい、待て待てったら。
ฮะ
なんで閉めるんだよ。
なんだ、いたのかルアン。小さくて見えなかったぜ。
なんだと。
いいから早くお前も運べよ。
なんでおいらだけこんなでかいの。
うるせえ、文句言うな。
มีสิทธิ์ปะที่แบบอาจจะเป็นลิลลี่ปลอมตัวมาปะ
トロイは運び込まれてしまった。
เพราะลิลลี่มี skill ปลอมตัวใช่ปะคนดู
おはようございます。いよいよウォーゲーム当日がやってまいりました。実況を務めるイブリ・アチャーでございます。二つ名はファイヤーインフェルノフレイム。以後お見知りおきを。解説は我らが主神ガネーシャ様です。ガネーシャ様、それでは一言。
ガネーシャไปทุกงานเลยมึงนี่
はい、朝した。
I am Ganesha。
おお、盛り上がっとる盛り上がっとる。
ウォーゲームはオラリオにとって一種の興行だものね。見せ物にされる子供たちはたまったものじゃないけど。
まあそれは言わんお約束や。お、アポロン来よったで。
โอ้เฮสเทียก็อยู่ตรงนี้เนาะ
ベルクラネルとの別れは済ませてきたかい？このウォーゲームに勝利し、彼が私のものになったら、君にはオラリオから、いや下界から去ってもらうからね。
จากโลกเบื้องล่างไปเลยเหรอ
ヘルメス様、間もなくです。
ああ、じゃあ始めよう。ウラノス、力の行使の許可を。
ウラノス。
許可する。
อ๋อการขออนุญาตนี้เหรอ อันนี้คือพลังเทพอ่ะเนี่ย
アポロンファミリアに3万、俺5万だ。おいおい、アポロしかいないんじゃ賭けになんねえぞ。ヘスティアファミリアに10万。
โอ้ไอ้บอส
これいいかもだぜ。
คนมันเชื่อมั่นนะเนาะเออ กูเคยโดนมันกระทืบมาแล้ว
合図始まるよ。
โอ้โหแม่งไลฟ์สดกลางห้องด้วย
さあ、ただいま正午となりました。
เริ่มได้ใช่ปะ
ウオーゲーム開始です。
始まったな。
とはいえ3日もある。いきなり仕掛けたは。あ？
ถ้าไม่อยากให้อีกฝั่งตั้งตัวต้อง
あれは。
รีบโจมตีป่ะผมว่า ริววะ โอ้เปิดก่อนเลยเหรอ
もう来ただと。
だがたった一人だ。バカめ。
โอ้ดาบเวทปะ โอ้โห
開幕速攻だ。
ธนูเหรอ
あれはもしや魔剣か。
なるほど、悪くない手だ。しかしこちらの兵力は100以上。
นับร้อยเลยมึงมีอ่ะ
君たちはわずか5人。あの程度で戦力差が埋まるかな。
คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ รู้จักคำนี้ไหม
クロッツォの魔剣。まさか私がこれを使う日が来るとは。さあ出てきなさい。
くそ、外はどうなってる。
負けた。魔剣で攻撃されてる。
何？
ヒュアキントスからの命令だ。50人出撃して外のやつを倒しに行けって。
50だと。兵の半分だぞ。
อ่า
半端な数じゃあの魔剣に吹き飛ばされちまう。使ってんのは一人だ。倒してさっさと戻ってくればいいだろ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
早く行けよ。
やむをえん、出るぞ。
แต่มา50คนเผลอก็ยังหยุดริวไม่ได้อะ <laughs> หมดสภาพเนาะ ล่อคนไป20คนแล้วมั้งเนี่ย
エルフだと。
น่าใช้แค่กิ่งไม้เนี่ยก็พอแล้วสำหรับกูอะ โอเคเข้าไปข้างในแล้วเข้าข้างในแล้วหนึ่ง
かけまくも賢き、いかなる者も打ち破る我が神よ。尊き天よりの導きよ。
敵が入り込んだぞ。ヒュアキントスを直接狙う気だ。誰でもいい、止めろ。
貴様、エルフでありながら東方の里を焼いた忌々しき魔剣を使うなど
อ่ะฮะ อ๋อ
恥を知れ。
ดาบเวทมันทำลายหมู่บ้านเอลเหรอ
あいにく私には一族の恩衆より大切なものがある。
โอ้ว่ะ
友を助けるのが恥だというのならいくらでも甘んじましょう。
โอ้โอเคการช่วยคนสำคัญกว่า <laughs> สวยเผลอๆตรงนี้ก็ไม่มีใครเอาริวลงอ่ะ
強い。ひるむな、一気に行くぞ。
天より至り
มา
血をすべよ。
ไอเวทเขตแดนปะ ไม่ใช่เขตแดนดิแรงโน้มถ่วง มา
神武東征、普通の見た
อ่ะใช่ป่ะเป็นกราวิตี้ใช่ป่ะเนี่ยคุณดู เป็นเวทที่โกงมากนะเอาจริงกันเนี่ย อุ้ยแต่ตัวเองก็โดนเหมือนกันเหรอ
目。しばらく自分と付き合ってもらいます。
โอเคดึงคู่ต่อสู้ไว้เนาะ
これは重力魔法。
แล้ว10 คนจะมั้งเนี่ย
寄ってきた敵が釘付けだ。このタイミングでの自爆攻撃、どうですかガネーシャ様。
俺がガネーシャだ。
<laughs> การในชาติกูหวังอะไรกับมึงได้ไหมในการบรรยายน่ะ
気張れよミコト。
มิโคโตะสู้ๆเขาครับผม
タケんとこいた子すげえじゃん。
覆面の冒険者、一体何リオンなんだ。早すぎるな。
何がですか？
アポロン側の動きがさ、魔剣へのカウンターもミコトちゃんへの対応も全てが早すぎる。
まさか誘導されているのですか？
น่าจะเป็นลิลลี่แน่เลยผมว่า
戦いの中で情報は武器だ。入手するのが早いほど最高の切り札になる。ただし、もしその中に毒が混ざっていたとすれば、全身に巡るのもまた早い。
อ่าจริงนะเปรียบเทียบได้ดีมากเลย
たった一滴の毒が取り返しのつかない劇薬になるぜ。
นี่ไงเปิดประตูด้วย
ルアン、何をやっている。
ใช่ปะ มาโอ้โห เบลกับเวฟแม่งเดินเข้าง่ายๆเลย
よ、うまく化けたな。
ใช่ปะว่าละ
本当にお疲れ様、
พ่อลิลลี่มีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละ
リリ。
さあ行ってください。リリはもう少しかき回しておきます。
おう。
裏切りだ。なんとアポロンファミリアから裏切り者が出た。
<laughs> ทุกคนมองไอ้แม่งไอ้นี่แบบเป็นคนแย่เลยผมว่านะ
ルアンめ。
นี่แหละคือสิ่งที่มึงควรได้รับไอ้เวนเลยโอ้ เทพคนที่จับไว้เลยเนี่ย
はあ、敵がいつの間にどうやって入り込まれたのよ。
そこまでは。
ったく、とにかくこの空中廊下を渡らせないわ。魔導士、詠唱を準備。弓使いは前に。うちの合図で正射よ。
ไปรีบเปิดเลยเบลรีบเปิดเลย
敵対象は塔の上だ。行けベル。
เออ fireball อัดหน้าเลยเป็นผมอะ
放て。
โอ้ย
燃え尽きろ下法の技。
มึงเจอ reverse กลับ ย้อนกลับไปซะโอ้เวน เวทนี่ก็โกงจริงคนดู
まあ待てよ。
มาเจอกูสักหน่อยมา
冒険者だったらこれでやろうぜ。なあ。
すごいねアイズ。アルゴノート君大将のいる塔まで来ちゃった。でも魔剣があるなら最初からそれを持って塔に突っ込めばいいのに。
ウサギ野郎はてめえの力でケリをつけてえだけだろ。
เอาเหรอ
オスだぞあいつは。
เออศักดิ์ศรีที่มันเคยโดนทำลายไปกูจะเอามันกลับมาคืนเว้ย ใช่ปะถ้าพ่อเอาดาบไปโจมตีใส่หอคอยก็จบแล้วใช่ปะ
なんたる醜態。アポロン様に顔向けできんぞ。
団長様、団長様、ここから逃げてください。
だがあれが単身攻め込んできたところで敵ではない。
どうか聞いてください。お願いですから早く逃げ。
黙ってよ。
อุ้ย
奴が入ってきたところを一気に叩け。だが殺すなよ。とどめは私が刺す。
เบลรออะไรอะ รออากานอสหรือเปล่า ใช่ปะว่าแล้ว เขาไม่ยอมโจมตีเลย
響く12時のお告げ。
塔へ急げ。
โอ้
誰だ。
มากลับร่างเดิมแล้ว ทางนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วป่ะผมว่าโอ้โอ้ โอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
魔法が消えたぞ。やっちまえ。
ใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆจากันนะจ๊ะ อุ้ยคนนี้ก็เวล2ป่ะสูสีกับเวฟอยู่นะผมว่านะ
みんなの力でここまで来られた。ここからは僕が。
イカズチが昇る。
ฮะเบลจะยิงขึ้นไปเหรอถ้างั้นอ่ะ ตายเจออากอนอสด้วยนะ โอ้ มาดิ มีแต่คนอยากได้เบลถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันอยากได้มนุษย์คนนั้นจังอะไรเงี้ย
こんなことが。
มา มาดิ เบลสู้ไอเวล3ไม่ได้ว่ะ
早すぎる。
ฟันมันโดนด้วย
以前戦った時とはまるで。誰だお前は。
อุ้ยเอาหลอด ถอยไป
我が名は愛、光の長寿。我が太陽にこの身を捧ぐ。
離してください。
จริงปล่อยไปดิไม่อยากทำร้ายมึงเนี่ย
放つ火輪の一投、来たれ西方の風。
เวทของมันเหรอ
アロゼフィロス。
ベル様の邪魔はさせません。
โอ้โอ้สวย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 
自動追尾。
ไม่ติดตามเลยเหรอ
逃げ
แอบโกงเหมือนกันนะ
ファイアボルト。無駄だ。
ทำลายไม่ได้ด้วยคนดูโอ้ ระเบิดได้อีก ไม่ใช่คอที่เขาให้มาซิลให้มาใช่ปะ อ๋อ ไม่หรอกเบลไม่น่าจอดแค่โอ้ยก็เจ็บอยู่แหละแต่ไม่น่าจอดแค่นี้ผมว่านะ มายังขยับได้อยู่ แต่แขนเจ็บเหมือนกันนะผมว่านะคนดูตอนนี้นะ
あれを食らって生きているとはな。
มึงกะเอากูตายเรื่องไงกูถามมึงจริงดิ
アポロン様のお望みなどもうしたことか。死ね。
อุ้ยหน้าช้ำอีก
人は隙を見つけると動きが単純になることがある。
อ๋อที่ไอเคยสอน
私はこう教わった。とどめの一撃は油断に最も近いって。
追い込まれたその先が一番の好機になる。
สวย โอเคโอเคมันเผยช่องว่างมาแล้วคนดู มา เวนเนี่ย โหหน้ามันบี้หน้ามันแบบบี้หมดเลย ชนะปะ ปล่อยซ้ำทีทีมันอุ้ย จบลงแล้ว
ゲームの勝者はヘスティア・ファミリアだ。
ชนะป่ะทางนี้เนาะคนดูเนาะโอ้ หมัดเดียวจอดป่ะ
どうだ見たか。くそ、持ってけ。
ได้กลับมากี่แสนแล้วเนี่ยมึงอ่ะ
あんたもだ、ほらよ。
อ๋อหล่อนก็เล่นเหมือนกันเหรอ
ベルさん、よかった。
แต่ไอ้สร้อยคอตรงนั้นแบบน่าสนใจมากว่าคืออะไรอ่ะ
本当に勝っちゃうとはね。あれ、どこ行くの？
どこだっていいだろ。
น่าจะไปดันเจียนผมว่ามันน่าจะคันไม้คันตีนแล้ว
ダンジョンかな。
แน่นอน
ダンジョンじゃない？ダンジョンか。
เห็นอย่างนั้นแล้วใครอยู่เฉยได้เนาะ
おめでとうベル。
そんな。
アポ
<laughs> มึงทำกูสนักเลยนะ
覚悟はできてるだろうな。
待ってくれ、ただの出来心だ。
มึงอย่าชั่ววูบ
子供が可愛かったから。
เรื่องนี้เรื่องของมึง
だまれ。負けたら要求は何でも飲むと約束した
จริงจริง
全財産は没収。ファミリアは解散。君は永久追放。二度とオラリオの地を踏むな。
หนักหนักเลยชีวิตมึงล้มละลายเลยแค่ครั้งเดียวจบเลย
本当に勝ってしまったのですね。
ああ、いろいろ小細工はしたが胸を張ってもいいんじゃないか。
จริง เพราะเหลี่ยมมันคือฝีมืออย่างหนึ่ง
ベルフ、ミコトさん、リュウさん、
リリーด้วย
ありがとうございます。それからリリー、助けてくれて本当にありがとう。
จริง
ベル様、リリはベル様のお役に立てましたか？
ช่วยเยอะนะเยอะเลยอะ
リリがいてくれたから僕はオラリオに帰れる。
แล้วไอ้นี่คืออะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ สัญลักษณ์ของเทพเหรอ แล้วเกี่ยวข้องกับเฟย่าป่ะเนี่ย
どうだ、今日からこれが僕たちのホームだ。
ยึดปราสาทมันเลยเนาะ
アポロンファミリアのお屋敷乗っ取っちゃったんですね。
ยึดทรัพย์สินทั้งหมดใช่ป่ะ
前のホームは理不尽に潰されたんだ。
จริง
文句は言わせないぞ。
はあ。
さあ、いろいろやることはあるけど、まずはこれだ。
これは炎。
ヘスティア様の象徴、守り火ですね。
อ๋อ
それと金か？
金。
อ๋อคือเบลอ่ะ
ヘスティア様と
อ๋อใช่ระฆังเบลมันแปลว่าระฆังเหมือนกันเนาะ
今日からこれが僕たちのエンブレムだ。
เพลิงแห่งระฆังเหรอ ระฆังแห่งเพลิง เออเท่ดีเหมือนกันนะ โอเค โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซึ่งตอนนี้เราก็สามารถจัดการ Apollo Familia แบบได้ ซึ่งแบบคำทำนายของคนที่แบบเหมือนจะดูดวงได้คนนั้นก็ดูเหมือนจะแม่นเหมือนกันเนาะว่าแบบเฮ้ยอย่าเอาอันนี้เข้ามานะ สายฟ้าจากใต้พื้นจะพุ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบ คำพูดของเขาแบบมันเหมือนเป็นคำทำนายที่แบบแม่งเกิดขึ้นได้จริงอะ แล้วเขาบอกว่าแม่งกระต่ายจะกลืนกินดวงจันทร์จะกลืนกินพระอาทิตย์อะไรเงี้ย โอ้โหแสดงว่าเขาแบบเป็นคนที่น่าจะฝันแม่นเหมือนกันนะผมว่านะ โอเคถือว่าน่าสนใจมากตัวละครตัวนั้นอะแต่แบบมันไม่ใช่เป็นตัวละครหลักอะเนาะ แต่ถ้าหล่อนพูดอะไรก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากแล้วกันผมว่านะ ก็นั่นแหละคนดู แล้วก็ตอนนี้ Apollo Familia ถือว่าแบบแพ้เราแบบยับเยิน เราก็ได้ทรัพย์สินทั้งหมดมาแล้วก็แบนใน ไอ้นั่นใช่ไหมไอ้อพอลโลแบบมึงห้ามมาเหยียบในโอโรทาเลียอีกตลอดกาลอย่างเงี้ย จบเลยแม่งไปเดิมพัน war game อย่างงี้ใส่เขาจบเลยคุณดู พอแบบอยากได้แค่เบลแล้วมึงไปรับปากว่าแบบได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ถ้าแม่งเป็นผมรับปาก กูจะรับปากมึงได้นะเรื่องทรัพย์สินกูให้มึงได้หมดเลยแค่ทรัพย์สินนะอะไรเงี้ยนี่อันนี้ยังพอทนเว้ยคือมึงยุบแฟมิเลียไปตั้งตัวไม่ได้แล้วอะแล้วแบบเขาแบนให้ไม่ให้มึงเข้าอีกแม่งจบเลยชีวิตเนี่ย โอเค <coughs> ซึ่งแผนเราค่อนข้างที่จะดีมากนะคนดู แบบว่าเอา ลิลลี่ไปเป็นตัวแบบแทรกแซงอะไรเงี้ยเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็เอาริวเป็นตัวเปิดเกมเนี่ยพอริวเปิดปุ๊บค่อยลิลลี่แบบเป็นตัวปั่นหัวทุกคนทุกฝ่ายแบบว่าส่งกองกำลังไปมั่วๆมันจะได้แบบประสานงานกันแบบ พลาดใช่ป่ะ พอมันมีช่องโหว่เยอะแล้วก็เอาฝั่งเราแบบไปบุกโจมตีแม่งอัดแม่งเลยเงี้ย แล้วเบลแม่งก็ค่อยเข้าไปจัดการทีเดียวแบบง่ายๆเลยอะไรเงี้ย โอเคถือว่า ล้างแค้นอย่างที่ไอ้เบสพูดเลยแม่งมันคือลูกผู้ชายว่ะไอ้เบลเป็นลูกผู้ชายมันต้องทำอย่างนี้แหละ ล้างแค้น <laughs> มันไปทวงศักดิ์ศรีของมันคืนมาแล้วที่แบบว่าโดนไอ้หานนั่นไอ้เบล3ฝั่งนู้นอ่ะกระทืบมาซะเละมันก็ต้องอยากไปทวงศักดิ์ศรีตัวเองกลับคืนมาผมว่านะ แล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยที่แบบว่าซิลที่แบบเหมือนให้สร้อยคอเบลนะแบบคล้ายๆเหมือนเครื่องรางอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เข้าใจได้ moment น่ารักน่ารักดีแต่แบบ มันมีช็อตที่ว่าเหมือนเครื่องรางแตกแล้วมันซูมมาที่เฟย่าแล้วแบบว่าเหมือนเฟย่ายิ้มเหรอแล้วรูปในเครื่องรางมันแบบ ข้างในมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์เทพสักอย่างป่ะเหมือนเป็นเทพสักองค์หนึ่งใช่ป่ะซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องเทพผมไม่รู้นะว่ามันสื่อถึงอะไรเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจจริงว่ามันจะเป็นยังไงมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะผมว่าเนาะ โอเคโดยหลักๆก็ประมาณนี้คนดูผมว่า ถือว่าเจ๋งอยู่ตอนนี้ แล้วก็ต่อจากนี้เราคงไม่ได้นอนแบบใต้หลืบโบสถ์ใช่ป่ะสำหรับพวกเบลต่อไปนี้ก็ได้นอนในคฤหาสน์สบายแล้วทีเดียว โอเค ถือว่าจบไปเร็วของเราสำหรับ part อพอลโลเนาะซึ่งต่อไปก็น่าจะเป็น part อีกหนึ่งเรื่องว่าที่ว่าเราจะเหตุการณ์ต่อไปที่เราต้องเจอเงี้ยป่ะ ซึ่งไอเหตุการณ์ตรงนี้ก็ถือว่าทำให้เราเครียดเหมือนกันนะช่วงตอนที่2อะไรเงี้ยที่แบบว่ามันโอ้โห มันรุมตีรุมกระทืบเราอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าดีไปคนดู ก็นั่นแหละซึ่งเบลชนะไอเวนนั่นด้วยแค่หมัดเดียว เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไงมันเหมือนมันอัพค่าความเร็วกับ damage สูงแต่แม่ง defense แม่งโคตรต่ำเลยเวล3มันอะ ใช่ป่ะคือแบบว่าเหมือนเบลแบบ มีโอกาสโจมตีมันจัดๆคือทีนึงที่ผมเห็นนะคือใช้มีดฟันไปแล้วก็ต่อยอย่างเงี้ยไม่นับพลังเวทที่ปล่อยขึ้นนะเพราะมันไม่ได้โดนจังๆแล้วมันแบบว่าแบบเหมือนแค่โดนแรงกระแทกหน่อยๆเงี้ย โอเคถือว่าชนะได้แบบสมเกียรติอยู่ตอนนี้ผมว่านะ ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。